สวัสดีค่ะ วันนี้เรื่องเล่าจะขอพาท่านมาพบกับเรื่องของคำทำนาย 10 รัชกาล กล่าวถึงคำทำนาย 10 รัชกาลเอาไว้ว่า เรื่องปริศนาพยากรณ์ 10 รัชกาล ในบรรดาสานุศิษย์ของพระเดชพระคุณ พระราชพรหมยานเถระ พระมหาวีระถาวโร หรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ศิษย์เอกองค์หนึ่งของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอยุธยา ซึ่งปัจจุบันท่านได้มรณภาพไปแล้ว สรีระไม่เน่าเปื่อย บรรจุอยู่ในโลงแก้ว ณ พระวิหารวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี คงจะได้ยินได้ฟังมาบ้างในอีกแบบหนึ่ง ถึงที่มาของคำปริศนาพยากรณ์ กล่าวคือ ในสมัยที่พระคุณท่านยังดำรงสังขารอยู่ ได้เล่าให้ศิษยานุศิษย์ฟังว่า ในสมัยที่อาตมาอยู่กับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคนั้น ปีนั้นจำได้ว่าเป็นปีพุทธศักราช 2480 หลวงพ่อปานไม่อยู่ อาตมาเป็นนักค้นแล้วก็คว้าด้วย ท่านวางอะไรไว้ที่ไหน ไม่มีใครเขากล้าหยิบ แต่อาตมาคนเดียวกล้าหยิบ สันดานมันเลว เป็นลิงนี่ จะให้มันเรียบร้อยได้อย่างไร ค้นไปค้นมาในกุฏิหลวงพ่อปานแล้วก็พบสมุดข่อย เป็นคำพยากรณ์ของพระอรหันต์สมัยกรุงศรีอยุธยา พยากรณ์ไว้ตั้งแต่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ แต่สมุดข่อยนั้นเก่าขาดกระรุ่งกระริ่ง ข้อความก็ขาด จึงไปกราบเรียนถามหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่า เดิมหนังสือเล่มนี้เป็นสมบัติของหลวงปู่คล้าย แต่ทว่ามันเก่าเต็มทีก็เลยจ้างเขาเขียนไว้ในสมุดข่อยอีกเล่มหนึ่ง แล้วหลวงพ่อปานก็สั่งให้ไปหยิบหนังสือเล่มนั้นจากกุฏิของท่าน ซึ่งซุกไว้ในตู้นาฬิกา เอาผ้าสีแดงห่อไว้อย่างดี เหมือนกับจะเตรียมไว้ให้เจ้าลิงอ่าน เมื่อเปิดผ้าออกดูแล้วปรากฏว่าหนังสือเล่มนั้นดูราวกับว่าจะมีอายุสัก30 ปีเศษๆ ตัวหนังสืออ่านง่าย เป็นคำทำนายของหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้พยากรณ์กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แล้วกล่าวถึงพระเจ้าแผ่นดินของกรุงเทพมหานครไว้ด้วยดังนี้ 1. มหากาพย์ผ่านมหายักษ์ 2. รู้จักธรรม 3. จำต้องคิด 4. สนิทธรรม 5. จำแขนขาด 6. ราชราชาโจร 7. นั่งทนทุกข์ 8. ยุคทมิฬ 9. ถิ่นกาขาว 10. ชาววิไล รัชกาลที่ 1 มหากาพย์ผ่านมหายักษ์หมายถึง สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกผ่านพระเจ้าตากสินไม่ใช่ฆ่า ตามประวัติศาสตร์บอกว่า พระเจ้าตากสินถูกรัชกาลที่ 1 สั่งปลงพระชน โดยใส่กระสอบแล้วเอาท่อนจันทน์ทุบให้ตายนั้น อันนี้อาตมาเห็นทีจะต้องยอมรับ อาตมารับรองว่าคำสั่งก็ต้องเป็นคำสั่งจริงๆ ประหารก็ต้องประหารจริงๆ แต่ว่าคนที่ตายนั้นไม่ใช่พระเจ้าตากสิน เป็นคนอื่นเขาตายแทน แล้วพระเจ้าตากสินไปทางไหน ทำไมจึงต้องทำกันอย่างนั้น นี่เป็นเรื่องของการเมือง พระเจ้าตากสินทรงกู้ชาติ สมัยที่กรุงศรีอยุธยาแตก ในคราวนั้นได้ตีฝ่าฟันข้าศึกออกมา จะเอาเงินที่ไหนออกมาแล้วในระหว่างกู้ชาติ จะเอาเงินทองที่ไหนมา การบริหารประเทศต้องใช้เงิน นั่งคิดดูสิ ความลำบากของพระเจ้าตากสินมีเพียงใด เรื่องนี้มันต้องมีการกู้การยืมกัน อาตมาพูดเท่านี้แหละ แต่ขอยืนยันว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้ตาย ขอให้นักประวัติศาสตร์สืบค้นกันให้ดี แล้วจะพบจุดสำคัญของประวัติศาสตร์ จะหาว่าพระราชวงศ์จักรีเป็นกบฏต่อพระเจ้าตากสินแล้วขึ้นเถลิงราชย์ไม่ได้ เพราะเป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าตากสินเอง เพื่อหวังจะให้ชาติไทยอยู่รอด ทรงความเป็นชาติไทยต่อไป และเพราะอะไร พระองค์จึงไม่ทรงสละราชสมบัติเฉยๆ นั่นเป็นเรื่องการเมือง ทำไม่ได้ พระเจ้าตากสินมหาราชไม่ใช่เป็นกษัตริย์ที่มีความโง่ไม่รู้เท่าทันคน ถ้าพระองค์มีความโง่ไม่รู้เท่าทันคนแล้วจะทรงกู้ชาติได้อย่างไรภายในปีเดียว ขอให้ท่านทั้งหลายช่วยกันพิจารณาด้วยปัญญาที่แท้จริง เอาระบบการเมืองเข้ามาเทียบเคียงกับความจริง แล้วจะทราบความจริงต่อไปในวันข้างหน้า รัชกาลที่ 2 รู้จักธรรม ให้พระสงฆ์ทั้งหลายค้นคว้าพระธรรมวินัยกันใหญ่ รัชกาลที่ 3 จำต้องคิด พระองค์ทรงคิดหนักก่อนจะสวรรคต ทรงมีลายพระหัตถ์ถึงรัชกาลที่ 4 ว่า ถ้าฉันตายฉันไม่ตั้งรัชทายาท เมื่อฉันตายแล้ว ลูกของฉันถ้าไม่ให้รับราชการ ก็ให้ลงโทษเพียงแค่เนรเทศ อย่าให้ถึงกับต้องฆ่าแกงกันเลย รัชกาลที่ 4 สนิทธรรม ทรงผนวชถึง 27 พรรษา และทรงเชี่ยวชาญด้านธรรมะ รัชกาลที่ 5 จำแขนขาด เสียดินแดนให้แก่พวกฝรั่งเศสและอังกฤษ รัชกาลที่ 6 ราษฎร ราชาโจร ชาวบ้านหาว่าพระองค์เป็นโจรเอาเงินในท้องพระคลังไปใช้เสียหมด เมื่อคราที่สร้างเมืองจำลองดุสิตธานี สร้างพระราชวังสนามจันทร์นครปฐม ความจริงพระองค์ทำเช่นนั้น เพราะต้องการให้คนไทยรู้จักคำว่าประชาธิปไตย โดยพระองค์ท่านทำทุกอย่าง เพื่อให้คนทั้งหลายเห็นว่ากษัตริย์ไม่ได้ทรงถือพระองค์ เล่นโขนเล่นละครกับคนทั่วไปก็ได้ รัชกาลที่ 7 นั่งทนทุกข์ ทรงเถลิงราชสมบัติในช่วงของเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ต้องให้ข้าราชการออก เกิดจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ท่านทรงสละราชสมบัติ รัชกาลที่ 8 ยุคทบิน เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 และพระองค์ถูกลอบปลงพระชนม์ รัชกาลที่ 9 ถิ่นกาขาว คนไทยเห่อตามพวกฝรั่งทั้งแฟชั่นเครื่องแต่งกาย เพลงร้องอะไรอะไรก็ฝรั่งทั้งนั้น ถึงจะดี ไม่สนใจวัฒนธรรมของตนเอง รัชกาลที่ 10 ชาววิไล คือยุคที่บ้านเมืองของไทยเจริญรุ่งเรืองอย่างเต็มที่ แต่ตอนนี้เหตุการณ์ยังมาไม่ถึง ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ลองพิจารณาเปรียบเทียบหาเหตุผลกันเอาเอง เป็นการนำเสนอจากตำราหรือในหนังสือวารสารต่างๆที่มีอยู่เท่านั้น ตราบใดที่เรายังเป็นทาสเศรษฐกิจของฝรั่งอยู่นั้น แม้ท่านจะไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ในอนาคต แต่ทว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า ในราวปลายรัชกาลที่ 9 หรือรัชกาลที่ 10 นี้ ประเทศไทยจะขุดพบแร่สำคัญชนิดหนึ่ง ซึ่งมีกำลังคล้ายแร่ยูเรเนียม แต่ทว่ามีกำลังสูงกว่า ถ้าใช้ทางด้านสันติจะมีความเย็น สามารถเผาโลกได้ด้วยอำนาจของความเย็น ถ้าใช้ในด้านพลังงานก็จะมีพลังงานสูงมาก ถ้าใช้ฆ่าฟันกัน ก็จะมีพลังงานมากยิ่งกว่าแร่ที่เขาใช้กันในปัจจุบัน เวลานี้ขุดมาได้ก็เหนื่อยเปล่าๆไม่มีประโยชน์ ถึงเวลามันจะปรากฏเอง และเมืองไทยจะมีทรัพยากรต่างๆปรากฏขึ้นอีกมากมาย เริ่มตั้งแต่ พ.ศ. 2520 เป็นต้นไป และจะค่อยๆมีมากขึ้นอย่างเต็มที่เมื่อกลางรัชสมัยรัชกาลที่ 10 ต่อไป ประเทศไทยจะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ ประเทศชาติจะร่ำรวยมาก อีกกระแสหนึ่งนั้นก็มีความเชื่อกันว่า หลังจากที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้มรณภาพลงเมื่อวันเสาร์แรม2ค่ำเดือน 8 ซึ่งตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 ตอนเที่ยงคืนเช้าวันรุ่งขึ้น นายอาญาราช ศิษย์ก้นกุฏิของเจ้าพระคุณสมเด็จโต เข้าไปเก็บกวาดในกุฏิของท่าน ขณะทำความสะอาดกุฏิอยู่นั้น นายอาญาราชได้พบเศษกระดาษชิ้นหนึ่ง ซุกอยู่ใต้เสื่อ เป็นลายมือของเจ้าพระคุณสมเด็จ เขียนสั้นๆโดยสังเขปเป็นคำทำนายชะตาเมือง มีความว่า มหากาฬ พรานยักษ์ รักมิตร สนิทธรรม จำแขนขาด ลาดจน ชนร้องทุกข์ ยุคทมิฬ ถิ่นกาขาว ชาววิไล เว็บไซต์ของวัดท่าซุงได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า อนาคตของชาติอาตมาได้ถวายพระพรพระองค์ว่า ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสของใคร อาตมาขอถวายชีวิตเป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 เป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความเยือกเย็นจะเริ่มปรากฏ ความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีขึ้นแก่ประเทศชาติและประชาชน แต่จะยังไม่ปรากฏชัด แต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆ ก็ต้องปีพุทธศักราช 2524 เปรียบเสมือนอรุณได้ขึ้นดีแล้ว และเริ่มฉายแสงให้เห็นความมืดหมดไป ที่อาตมากล้ากล่าวยืนยันต่อพระองค์เช่นนั้น ก็เพราะเหตุผลหลายประการคือ คำทำนายของพระพุทธโฆษาจารย์ ในประการแรกอาตมาได้พบและได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งในสมุดข่อย ซึ่งพระอรหันต์ในอดีตนามว่าพระพุทธโฆษาจารย์ลำไยเขียนไว้ ทำนายชะตาบ้านเมืองก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเสียอิสรภาพพม่า ก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ โดยท่านได้เขียนคำทำนายไว้ว่า กรุงศรีอยุธยาจะต้องถูกข้าศึกตีแตก แต่จะเสียอิสรภาพไม่นานนัก จะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยามากู้ชาติ แต่เมื่อกู้ชาติได้แล้วจะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ใหม่ และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีอยุธยาก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทุกอย่าง ตามคำทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าทั้ง10รัชกาลนี้ ในสมุดข่อยเล่มเดียวกันนี้ พระพุทธโฆษาจารย์ได้กล่าวทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ ในวันข้างหน้าซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ละรัชกาล ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ความแม่นยำของคำทำนายเมื่อพิจารณาถึงคำทำนายและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ละรัชกาลก็จะเห็นได้ชัดว่าคำทำนายนั้นถูกต้องเพียงใด รัชกาลที่1ผ่านพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชสมบัติ รัชกาลที่2ท่านว่างจากศึกสงครามก็หันมาทำนุบำรุงศาสนา ให้พระสงฆ์ค้นคว้าพระธรรมวินัยรวบรวมกันเป็นการใหญ่ รัชกาลที่3หาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่ 4 ท่านสนิทธรรมก็เพราะว่าพระราชาองค์นี้ทรงผนวกถึง 27 พรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตอย่างยิ่ง เป็นคู่บารมีกัน รัชกาลที่ 5 จำแขนขาด เราเห็นได้ชัดว่า เพราะเราต้องเสียดินแดนไปหลายครั้งหลายหน โดยพระองค์ทรงยอมเสียแขนขาดีกว่าเสียตัวทั้งหมด คือยอมเสียผืนแผ่นดินบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ รัชกาลที่ 6 เป็นโจร เพราะทรงใช้จ่ายเงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้น แต่อาตมาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมือง เช่นมีเพลงบทหนึ่งทรงพระราชนิพนธ์ไว้ว่า ใครมาเป็นเจ้าเข้าครอง คงจะต้องบังคับขับไส เคี่ยวเข็ญเย็นค่ำร่ำไป ตามวิสัยเชิงเช่นผู้เป็นนาย ทรงเป็นนักประชาธิปไตย จึงได้ทำทุกอย่างให้บุคคลอื่นเห็นว่า พระองค์ไม่ทรงถือพระองค์ เช่น แสดงมหรสพ เล่นโขนกับข้าราชบริพาร ยิ่งกว่านั้น พระองค์ยังสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลก โดยส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่ 1 จึงจำเป็นจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก แม้จะใช้เงินมากแต่ประโยชน์ก็เกิดแก่ประเทศชาติอย่างมากเช่นกัน รัชกาลที่ 7 นั่งทนทุกข์ พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดมาแต่รัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ต้องปลดข้าราชการออกเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาพระองค์ต้องจำพระทัยสละราชสมบัติไปทนทุกข์อยู่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์ รัชกาลที่ 8 ยุคทมิฬ บ้านเมืองอยู่ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่ 2 ประชาชนตกอยู่ในสภาวะบ้านแตกสาแหรกขาด อดอยาก ยากแค้นแสนเข็ญ พระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปลงพระชนม์จนสวรรคต รัชกาลที่ 9 ทำนายว่า ถิ่นกาขาว เราก็เห็นแล้วว่าฝรั่งมาอยู่กันเต็มบ้านเต็มเมือง ล้วนแต่คนผิวขาวทั้งนั้น สำหรับในรัชกาลต่อไปคือรัชกาลที่ 10 ท่านทำนายไว้ว่า ชาววิไล หมายความว่าบ้านเมืองเราได้ผ่านยุคเข็ญมาแล้ว จะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเสียที เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์ เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย ราชวงศ์จักรีจะมีเพียง 10 รัชกาลเท่านั้นหรือ ปัญหาที่น่าคิดต่อไปก็คือ ทำไมพระพุทธโฆษาจารย์จึงทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองไว้เพียง 10 รัชกาลเท่านั้น กรุงเทพมหานครจะมีพระมหากษัตริย์เพียง10พระองค์เท่านั้นหรือ เป็นเรื่องที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำสนใจเป็นพิเศษ ท่านจึงได้สอบถามเรื่องนี้กับหลวงพ่อปาน และพระอาจารย์ต่างๆ ซึ่งจิตของท่านเป็นสมาธิเข้าถึงขั้นอภิญญาสามารถที่จะรู้จริงในเรื่องอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ซึ่งก็ยังมีอยู่หลายๆองค์ในขณะนี้ ทุกๆรูปที่อาตมามาสอบถามจากท่านต่างก็ยืนยันตรงกันว่า พระมหากษัตริย์จะยังคงมีอยู่คู่กับชาติไทยตลอดไปอีกนาน มิใช่เพียงแค่10พระองค์เท่านั้น แต่ที่พยากรณ์ไว้เพียงแค่นั้นก็เพราะว่าเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่10เป็นต้นไป บ้านเมืองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ ร่มเย็นผาสุก ประชาชนในชาติจะร่ำรวย ประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง ซึ่งจะมีแต่ความเจริญตลอดไป ไม่ล้มลุกคลุกคลานดังที่ผ่านมาแล้ว จึงไม่จำเป็นจะต้องพยากรณ์ต่อไป